ชื่อพี่จี๊ดนะคะ นางสาวศิริลักษณ์แดงเรืองค่ะ เป็นนักวิชาการเกษตร ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายภูมิทัศน์ของสำนักบริหารอาคารและสถานที่ค่ะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมทางภูมิทัศน์และการจัดการขยะภายในมหาวิทยาลัย ประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว อยากให้มีสีสันของสวนเพิ่มความเคลื่อนไหวในสวนนะคะ เพื่อให้สวนมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์มากขึ้น ก็ได้รับน้องห่านมานะคะ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หกสิบห้า ค่ะ ที่พี่ทำโครงการเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษ พี่ก็เอาเศษผักมาให้ทางน้องได้ลองกิน แล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ จากนั้นมาในปลายปี หกสิบหกอะค่ะ ทางจัดการผลประโยชน์ก็ได้จัดทำตลาดนัดขึ้นมา ก็ได้นำเศษผักจากการที่เหลือทิ้งจากตรงนั้นนะคะ เอามาเลี้ยงห่านด้วยในอีกส่วนหนึ่ง เขาเอามาขายในร้านค้าค่ะ ที่เอาใบล่างทิ้ง แล้วก็อาจจะเป็นรูหรือยังดีๆอยู่นะคะ ก็เอามาให้น้องห่านตามนโยบายของมหาลัยเลยที่เราจะทำเป็นแบบ zero waste ก็คือให้มันหายไปเป็นศูนย์ ในส่วนของบุคลากรนะคะ ที่มาสนับสนุนกิจกรรมที่มหาลัยได้ดำเนินการมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นจุดเล็กๆค่ะที่เราได้เริ่มทำขอจะให้น้องๆนักศึกษาร่วมกันทำจากคนสวนเองจากคนเก็บขยะเองค่ะ ก็เริ่มมาแล้วค่ะ ก็อยากจะเราค่ะร่วมมือกันเพื่อที่จะนำพามหาวิทยาลัยของเรานะคะ เป็นมหาลัยที่รักโลกอย่างแท้จริงอะค่ะ